หนูยิ้มหนูแย้มไปงานวัดได้อะไรมาคะ
ได้
คิตตี้ไฟดิสโก้ เปิดคอนเสิร์ตในรถเลยนะคะ
เต็มรถเลย
ดู โอ้โห คนข้างนอกเขาคิดว่าจะเปิดคอนเสิร์ตหรือเปล่า มันเป็นรูปอะไรคะเนี่ย แม่ดูหน่อยมันเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปคิตตี้120 บาทนะคะ หนูยิ้มเป็นรูปอะไรคะ รูปคิตตี้เหมือนกันเหรอ
กลัวเขาจะแย่งกัน
อ๋อใช่ค่ะ โอ้ มันทำยังไงได้บ้าง
มันจะหมุนเอง
อ๋อมันจะหมุนเอง โอ้ดูหนูแย้มไปโดนกระจก
โดนกระจกได้ด้วยเหรอ
โอ้สวยจัง ไหนหนูยิ้มหนูยิ้มในกระจก อันนี้เอาโดนตาไม่ได้นะคะโอ้ดูหนูยิ้มสิโอ้ดูเสื้อหนูยิ้ม เสื้อหนูแย้ม อันนี้เอาโดนตาไม่ได้นะคะ มันแสงมันจ้าเกิน มีเพลงเดียว
มีเพลงเดียว
แต่ทิ่มตาไม่ได้นะเอาขึ้นข้างบนดีกว่าค่ะลูก
มันโดนตานิดหน่อย
ไม่เอา มันไม่ดีค่ะลูก ดูหนูยิ้มขึ้นข้างบนแล้ว วันนี้สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
ไปได้เล่นอะไรบ้างคะ
ได้เล่นจับปลาแต่จับปลาไม่ได้
อ๋อเล่นจับปลาแต่จับปลาไม่ได้
ก็จับลูกโป่ง
จับลูกโป่ง
แล้วก็เล่นหมาหมู
หมาหมุน แย้มยาวทิ่มตาค่ะหนูแย้ม อย่างนั้นค่ะถูกต้อง
มาปิดก่อน
แล้วหนูยิ้มนะคะหนูยิ้มเล่นอะไรบ้าง
ปิดก่อน
โอ้ถ้าปิดยังไงปิดได้ไหม ปิดตรงไหนอะคะ
แบบนี้ปิดตรงนี้
ปิดตรงไหนคะ
ปิดตรงนี้
อ๋อต้องปุ่มนั้นนั้นก็จะปิดได้เหรอคะ
ใช่
ยิ้มปิดตรงไหนยิ้มรู้ไหม
แม่ขนมซื้อไหนเนี่ย
ปิดแบบนี้
ไอ้น้ำเต้าหู้ปะ
ปิดแบบนี้นะ
เดี๋ยวนะ คะ
ซื้อน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
เดี๋ยวลองไปดู
แม่มันห
เดี๋ยวแม่เก็บให้ค่ะ